ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจฟังให้ดีๆ ให้สำเร็จประโยชน์ เพราะว่านานๆสักทีจึงจะได้มาพูดกันอย่างนี้ เรื่องเทศกันตามธรรมเนียมปาฐกถาตามธรรมเนียมนั้นหลายร้อยครั้งพันครั้งแล้ว มันก็ยังจับใจความกันไม่ได้ เพราะว่าการพูดอย่างนั้นต้องพูดตามระเบียบแบบแผนประเพณี ไม่ใช่พูดปรับทุกข์ แก่กันและกันเหมือนอย่างวันนี้ วันนี้จะพูดกันอย่างปรับทุกข์ หมายความว่า ให้รับผิดชอบร่วมกัน เรารับผิดชอบร่วมกันในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า เราจะทำทุกอย่างทุกอย่างเพื่อความตั้งอยู่ได้มีอยู่ได้เจริญงอกงามอยู่ได้ แห่งพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือสิ่งที่จะต้องรับรู้รับทราบ อย่าให้เป็นเพียงแต่ว่าเฮกันไปเฮกันมาตามขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าไม่อนุโมทนาแน่ แล้วก็จะสั่นพระเศียรด้วยขอให้เข้าใจ <coughs> หมอห้ามให้เทศ อาตมาก็เลี่ยงมาเป็นพูด <coughs> พูดปรึกษาหรือ <coughs> จะเรียกว่าดื้อหมอหนีหมอก็สุดท้าย <coughs> แล้วก็จะพูดเท่าที่รู้สึกว่าพูดได้ พอหมดแรงก็ต้องหยุดแล้ว <coughs> จะพูดได้กี่ข้อก็สุดแท้ ก็แต่ว่าจะพูดเป็นข้อข้อ เพื่อให้ฟังง่ายเข้าใจง่าย